ก็มัน กดดันไหมครับผมว่ามันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเรามารักษาแชมป์แล้วก็ทุกทีม พร้อมที่จะมาคว่ำทีมชาติไทยอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ทุกครั้งที่เราลงเล่นเราจะกำชับนักเตะทุกครั้งเลยนะว่าเรามาเล่นนี้นะฮะเราแค่ perform ของตัวเองออกมาแค่นั้นเองเดี๋ยวฟุตบอลนะฮะมันไปเองโดยธรรมชาติของมันนะฮะแต่ว่าถ้าคุณได้มุ่งมั่นมุมานะว่าวันนี้กูต้องชนะเราต้องชนะเราต้องชนะอันนั้นแหละทำให้ทีมอาจจะส่งผลเสียให้กับทีมได้ครับ
กับซีเกมครั้งที่แล้วเนี่ยแต่ละทีมมันมีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหน
ผมว่าในเรื่อง รูปแบบการเล่นนะฮะเดี๋ยวนี้เอามาสู้กันในรูปแบบการเล่นมากกว่านะครับเพราะว่าเด็กอายุU23เนี่ยพละกำลังจะเท่ากันนะฮะแต่รูปแบบการเล่นเนี่ยถ้าใครเข้าใจมากกว่าเนี่ยจะสามารถ ชนะคู่สู้ได้ครับผม
ของเราถ้าเทียบกับชุดที่แล้วที่คว้าแชมป์เนี่ยครับ
ก็ <coughs> ผมบอกแล้วนะฮะชุดของเราเนี่ยจากไปที่เนปิดอร์นะฮะอย่างคุยกับพี่โก้เองนะฮะเรายังหา11คนแรกไม่ได้เลยนะฮะที่เนปิดอร์นะฮะแต่ พอเรามาที่สิงคโปร์นะฮะน้อง เสร็จที่พม่าเสร็จไปเอเชียนเกมนะฮะเริ่มทรงเริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะฮะพอมาซูซูกิครับทุกคนเริ่มรู้นะฮะตำแหน่ง โอลิมปิกคัดโอลิมปิกนะฮะทีนี้รู้แล้ว11คนแรกนะฮะอันนั้นเป็นความสบายใจของทีมงานด้วยนะฮะแล้วน้องเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา2ปีแล้วเพราะนั้นจะทำยังไงที่ จะเล่นนะฮะให้บอลให้มันสวยงามที่คนไทยอยากดูนะฮะแต่ว่าไม่ใช่โชว์อย่างเดียวนะฮะเราต้องรับให้แน่นด้วยนะฮะนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการถ้าทำอย่างนี้ได้ผมว่าน่าจะเป็นสู่เป้าหมายที่ดีได้นะครับ
ของพี่โก้มานี่นะฮะถ้าเราจะไปสู่แชมป์นี่ต้องปรับอะไรมากน้อยแค่ไหนครับพี่
เราในเรื่องเกมลุกเรามันหลากหลายอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าบางครั้งบอกแล้วนะฮะว่าเติมเกมลุกแล้ว หลังก็ต้องนะครับไม่ใช่ว่า คุณไม่เติม support ขึ้นมาด้วยนะฮะก็เมื่อวานก็มีช่องว่างหลายจังหวะเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำการบ้านเรื่องเกมรับนะครับว่า จังหวะถ้าเขาเข้าทำอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเขาจบได้เราอันตรายเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปิด เกมรับต้องเหนียวแน่นก่อนนะฮะถ้าเกมรับเหนียวแน่นนะเกมรุกก็ปล่อยเขาเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องคุยกับเด็กนิดนึงแก้ปรับอีกนิดนึงฮะครับผม